D-Max ปีประมาณ ศูนย์หก นะฮะมาด้วยอาการไฟโชว์นะลูกเครื่องยนต์ เดี๋ยวมาสแกนโค้ดดูครับ อีซูซุปี ศูนย์ห้า นะครับ มาด้วยอาการ ขึ้นโค้ดนะครับ Engine Code ขึ้นนะครับ ตัวนี้ P ศูนย์สี่แปดแปด นะครับ เดี๋ยวทำการปิดโค้ด E G R นะครับ ตอนนี้ช่างทำการผ่ากล่องอยู่นะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์เตรียมแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการ remap ปิดโค้ดนะครับ ให้วิ่งดีขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ ใครเจอปัญหานะครับ ไฟโชว์ใน Isuzu D-Max นะครับ ปีประมาณ ศูนย์ห้า นะครับ นี่ฮะ โฉมเดียวกันแบบนี้นะครับ เป็นบ่อยมากนะครับตัวนี้ฮะ เรารับแก้ไขนะครับ แวะมาหาน้าได้เลย ใช้เวลาไม่นานครับ มาครับ หลังจากที่ทำการ remap ปิดโค้ด E G R นะครับ ในโค้ด P ศูนย์สี่แปดแปด ใน Isuzu D-Max นะครับ ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์หก ประมาณนี้นะครับ เป็นปลั๊กหน้านะครับ ไฟโชว์ Engine ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ลูกเครื่องยนต์ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ใครที่เจอปัญหานะครับ ไฟ E G R ขึ้นในโค้ด P ศูนย์สี่แปดแปด นะครับ ใน Isuzu นะครับ ตัวแรกนะครับ ศูนย์ห้าถึงศูนย์หก อะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ เรารับแก้ไขครับ